แต่เธอเองจะได้ยินอะไรในใจฉันไหม
สนับสนุนโดยแพนทีน
ฉันไหมว่าอึดอัดใจแค่ไหน
แพร
มีคนมาขอพบคุณแพรค่ะ
แพรอยู่กับคุณไหม
เปล่า ผมก็ติดต่อเธอไม่ได้เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นไงบ้าง
ผมว่าแพรเขาคงต้องการ เวลาคิดสักพักหนึ่ง
ตลอดระยะเวลา5 ปีผมก็ได้แต่หวังว่า สักวันหนึ่ง ผมคงจะได้เจอเธออีกสักครั้ง เพื่อพูดในสิ่งที่ผมไม่เคยพูดกับเธอ เพื่อที่จะบอกความรู้สึกที่ผมมีกับเธอว่า ผมรักเธอ ผมไม่คิดเลยว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นมันจะทำให้ ผมไม่มีโอกาสได้พูดคำคำนั้นอีก
ผมกับแพร เราเจอกันที่สถานทูต เพราะพ่อแม่ของเรารู้จักกัน ตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าเธอจะสุข จะเจ็บ หรือจะทุกข์ ผมอยู่ที่นั่นมาตลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดของผม ก็คือการเอาความทรงจำของเธอกลับคืนมา แต่พอมันได้มาปรากฏ อยู่ตรงหน้าของผม ผมกลับไม่กล้าเจอกับมัน
คุณจะกลัวไหม ถ้าเกิดว่าความทรงจำในอดีตของเธอกลับมา แล้วเธอไม่รักคุณ
แล้วคุณล่ะ จะกลัวไหม ถ้าความทรงจำของเธอกลับคืนมา แต่เธอก็ยังเลือกที่จะรักผมอยู่
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เคยมีคนบอกผมว่า คนเราทุกคนก็อยากจะมีความรักที่มีความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าความรักของเรา มันทำให้คนที่เรารัก ต้องเป็นทุกข์ แล้วเรายังจะมีความสุขกับความรักอันนั้นหรือเปล่า
ผมเห็นด้วย
ผมขอโทษนะ ผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เอ้ย นี่เอ้ยหายไปไหนมาพี่เป็นห่วงรู้ไหม
เอย ไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองมาค่ะ เอยจำได้แล้วนะคะ ว่าเอยเคยมีความสุขแค่ไหน ตอนที่อยู่กับพี่กัน เวลาของเรามันหยุดเดินไปตั้งแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะ
เอ้ยหมายความว่าไงอะ
เอยหมายความว่า พี่กันรู้ไหม มันก็อาจมีใครบางคน ที่รอพี่มา นานเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ ถึงหรือยังคะ เปิดตาได้ยัง
นี่ไง
โอ้ สวยจังค่ะ อันนี้เป็นแบบบ้านของเอ๋ยใช่ไหมคะ
เปล่า นี่พี่ออกแบบไว้สำหรับ คนพิเศษของพี่ต่างหาก
ใครเหรอคะ
ไม่บอก
ไม่บอกแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
ก็เดี๋ยวพอเขาเห็นแบบ เขาก็รู้เองแหละว่าพี่รู้สึกไงกับเขา
คนเรานะ คำไม่กี่คำ ก็พูดไม่ได้ บอกเขาไปเถอะ
ลูกน้องตกไม้มันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะวันนี้ลูกน้องเลิกงานแล้วรีบมาเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณอันธิรา
และฉันจะอยู่ตรงนี้
ลูกน้องชอบคุณหมอของเจ้านายปะ
คุณหมอนี่ทั้งสวยแล้วก็ใจดีอย่างที่เจ้านายบอกจริงๆนะคะเนี่ย
บ้าหรือเปล่าคะใครเขาชมผู้หญิงต่อหน้ากันแบบนี้
ก็ผมนี่แหละครับผมก็พูดความจริงอยู่เนี่ยฮะ